ค่ะก็กลับมาเจอกันในคลิปที่สามแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป การสอนวิธีการดาวน์โหลดภาพดาวเทียม Sentinel ทู จากเว็บไซต์ Sci-Hub นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Open Hub ลงไปค่ะ กดอันแรกค่ะ ก็จะปรากฏหน้าตาเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ จากนั้นกด Open Hub ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์นะคะ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดภาพเราต้องทำการล็อกอินก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินนะคะ ให้ทำการสมัครให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของการแสดงผลของ เว็บไซต์ Sci-Hub นะคะ มีการแสดงผลทั้งหมด สาม แบบค่ะ ก็คือ ก็คือแบบแรกนะคะ เป็นแบบ Open Street ค่ะ แบบที่สองนะคะ เป็น Terrain Overlay ค่ะ และแบบที่สามนะคะ เป็นแบบ Sentinel ทู ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะเลือกเป็นแบบ Sentinel ทู ค่ะ ก็จะมีเครื่องมือสวิปนะคะ ที่เอาไว้ครอบคลุมลากกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ที่เราจะศึกษาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการค้นหาพื้นที่ที่เราเลือกนะคะ ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ เลือกเป็นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ จังหวัดเลยค่ะ เมื่อเราเจอพื้นที่ที่เราศึกษาแล้วนะคะ ให้กดที่เครื่องมือสวิปค่ะ แล้วทำการวาดกรอบสี่เหลี่ยมคลุมพื้นที่ที่เราจะศึกษาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่ขีดสามขีดทางด้านซ้ายมือค่ะ และทำการ กำหนดค่าช่วงเวลาของ Sensing Period นะคะ ในการกำหนดค่าช่วงเวลานะคะ ทางแถบซ้ายมือจะเป็นช่วงเวลาก่อนเริ่มต้นค่ะ แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สิ้นสุดที่เราต้องการจะศึกษาค่ะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนไปที่ Mission Sentinel ทู ค่ะ แล้วเลือก Satellite Platform นะคะ ให้เป็น เอส สอง เอ ค่ะ แล้วที่ Product Type นะคะ ให้เป็น เอส สอง เอ็ม เอส ไอ สอง เอ ค่ะ จากนั้นเราก็จะกดค้นหาพื้นที่ค่ะ เมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ จะปรากฏกรอบครอบคลุมพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เราเลือกขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นในแถบสีเหลืองๆนี้นะคะ แล้วในทางขวามือนะคะ ก็จะปรากฏภาพดาวเทียมขึ้นมาค่ะ ให้ลองเลื่อนหาภาพตามช่วงเวลาที่เรากำหนดหรือว่าช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับที่เราเลือกนะคะ วิธีการเลือกภาพนะคะ แนะนำให้เลือกภาพที่มีเมฆน้อยหรือว่าไม่มีเมฆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้บดบังภาพดาวเทียม เพราะว่าถ้าเกิดมีการบดบังนะคะ อาจจะทำให้การเกิดข้อผิดพลาดในการประมวลผลได้ค่ะ เราสามารถกดดูรูปภาพนะคะ ที่รูปลูกตาได้ค่ะ แล้วเราก็ลองเลื่อนดูรายละเอียดของภาพนะคะ ถ้าเรามั่นใจนะคะว่าเราจะใช้ภาพนี้ก็สามารถกดดาวน์โหลดภาพได้เลยค่ะ ก็เมื่อเราได้ไฟล์ภาพมาแล้วนะคะ ก็จะการดาวน์โหลดก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วเราก็ตั้งโฟลเดอร์จัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ และในคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาสอนการใช้ภาพดาวเทียม Sentinel ทู กับโปรแกรม Snap กันนะคะ